คุณสามารถสนับสนุนช่องนี้ได้โดยการโดเนทผ่านบัตร True Money สามารถซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา แล้วนำรหัสบัตรเข้ามากรอกในลิงก์นี้ หรือท่านใดที่มีบัตรเครดิต สามารถโอนเข้ามาที่บัญชีธนาคารกสิกร หรือธนาคารกรุงเทพได้เลยครับ รายละเอียดอยู่ใต้ description นะครับผม ชื่อของฉันคือเบียคุยะโทกามิ บ้าบ้านะ ไม่ นี่มันคือเบียคุยะจริงๆเหรอเนี่ย
それは違うぞ。
ฉันอยากกลับบ้านแค่นั้นเอง อ้า โอ้โห อ้า อะไรใครร้อง What the โอ้โห มาไม่นะ โอ้โห โอ้โหหล่อนซุ่มซ่ามแบบเกินลิมิตมาก อือหือไอ้แขนศีลธรรมนั่นเอาออกไปได้ไหม เอาออก ฉันสะดุดล้มค่ะ อือหือนี่นี่นี่เธอเรียกสิ่งนี้ว่าการสะดุดล้มอย่างนั้นเหรอ โอ้โห ไม่ธรรมดา <laughs> โอ้ my god นี่ทำไมเธอถึงได้มาล้มท่านี้ได้เนี่ย โอ้โห นี่มัน Got Talent ชัดๆ เธอคงจะเป็นสุดยอดทางด้านการหกล้มงั้นสินะ โอ้โห มันสุดยอดมากเลยครับ มันทำให้ผมมีความสุขมากๆ ไม่ มันน่าอายมากเลยอ่ะ ช่วยหนูด้วย โอ้ แหม เธอดูน่ารักมากเลยอะตอนที่เธอกำลังเขินอายอ่ะ อื้อหือ โอ้มันมัวเอะมากเลยอ่ะ นี่ผมแทบจะหายใจไม่ออกอยู่แล้ว เออเออ อ่ะอ่ะเดี๋ยวเราช่วยเธอก่อน
それは違うぞ。
เฮ้ย ฉันไม่สนเรื่องของนายหรือว่าไอ้คูซูริวแคลนอะไรนั่นหรอก แหม ฉันน่ะไม่ยอมให้นายสงสัยมิสโซเนียเด็ดขาด เฮ้อ มิสโซเนียเป็นสาวฮอตเนี่ยเป็นเจ้าหญิงสุดแซ่บ <laughs> แหม แน่นอนว่าหล่อนน่ะไม่มีทางทำแบบนั้นอยู่แล้ว อือหือ หายหายแหมหุบปากสักทีเถอะค่ะไอ้ขี้แพ้ อะอะขี้แพ้กันเหรอ นี่หล่อนพูดถึงฉันอย่างนั้นเหรอ เอ้า ก็นี่ยังไม่ชัดเจนอีกเหรอคะ แหม การที่คุณต้องใส่ชุดสีแจ๋นๆขนาดนั้นนี่เป็นเพราะว่าคุณอยากจะอะเป็นเพราะคุณอยากจะเด่นใช่ไหมอยากทำตัวเด่นใช่ไหมล่ะ นั่นเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าคุณนั่นแหละ มันเป็นไอ้ขี้แพ้
それは違うぞ。
ขขอโทษนะคะเอาขอโทษอะไรอีกล่ะ อะเกิดอะไรขึ้นครับแหม ดูเหมือนว่าคุณจะอารมณ์ไม่ดีนะคะ ฉันก็เลยขอโทษไว้ก่อน นี่ฉันทำอะไรผิดพลาดไปแล้วเหรอคะเนี่ย เอ๊ะนี่ฉันทำอะไรกันนะอืมๆนี่ถ้าฉันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น จะต้องถอดเสื้อผ้าออกไหมโอ้โหถอดเลยครับ ดีเลยครับ ถอดเลย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนทำไมเธอต้อง reacting แบบนั้นน่ะ เออ นั่นสินะ คุณไม่อยากจะเห็นฉันโป๊งั้นสินะ ถ้าอย่างนั้น เอาเงิน เอาเงินไปแทนได้ไหม โอ้โห เงินเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนสิ ขอโทษค่ะ อืม อ่าไม่มีประโยชน์ ดูเหมือนว่าถ้าฉัน นะทำตัวตกใจไปสถานการณ์มันก็จะยิ่งแย่ขึ้นกว่าเดิม เอาละก่อนอื่นฉันควรจะใจเย็นลงก่อน โอเค ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวก่อนมิคัง ฉันอยากจะคุยกับเธอแบบปกติเท่านั้นเอง อะคุยงั้นเหรอ อืม อ่ะวันนี้เป็นวันที่ดีจริงเลยนะ อ๋อแน่นอนอยู่แล้ว อือหืออ้าวนิ่งนิ่งเงียบ ฉันขอโทษ ที่ฉันต้องถอดเสื้อคุยไหมโอ้โห แหม ถ้าเธอทำได้ก็ดี ทำเลย แหม
それは違うぞ。
เฮ้ย มันหมายความว่าไง อ้าว อยู่ๆ หมอนั่นก็แสดงอารมณ์ออกมา เฮ้ย อะไรนะ ต่อหน้าอาหารนั้น เฮ้ย อ้าว อ้าวทำไมอยู่ๆหมอนี่อารมณ์เปลี่ยน อันตราย หมอนี่ได้ไปยืนอยู่ตรงหน้าโต๊ะทานข้าว เอ้า โอ้โห ซอยยิกยิกเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน นายทำอะไรของนายเนี่ย เฮ้ย นายกินข้าวก่อนไม่ได้นะเว้ย ไม่แฟร์เลย เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ได้กินก่อน นาย นายจะหาข้ออ้างอะไรเนี่ยฮะ ทำอะไรของนาย เฮ้ย ฉันกำลังบอกนายอยู่ไง ว่าฉันน่ะกำลังตรวจสอบยาพิษอยู่ โอ้ อือหืออ๋อโอ้โหนี่ดูเหมือนว่าจะเป็นเนื้อที่อร่อยมากเลยงั้นสินะ <laughs> ฉันอยากจะรู้ว่าอะไรเนี่ยที่มันทำให้รสชาติของอันนี้มันอร่อยได้ขนาดนี้ อือหือ โอ้อย่างนี้นี่เอง อะไรที่เสียบนี่อยู่มันก็คือ iron skewer ไงล่ะ นั่นสินะ ไอ้เจ้าแท่งเหล็กเนี่ยแหละ มันอันตรายมากนะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นความรับผิดชอบของฉันเองที่ต้องกินมันให้หมด
それは違うぞ。
แน่นอนครับว่าความสัมพันธ์ของพวกเรานั้นได้กลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เครียด อ้าว เนโกมารุ เกิดอะไรขึ้นเหรอ ก้างติดคอแล้วไง เฮ้ย เฮ้ย ปาร์ตี้ได้เริ่มขึ้นแล้ว แต่ว่า ฉันจะต้องกลับไปที่ห้องของฉัน อย่าโง่นะ ฉันไม่อนุญาตให้นายทำแบบนั้นหรอกนะ ไม่ได้หรอกเบียคุยะ นี่มาถึงเวลาที่ฉันจะต้องไป เป็นเวลาของลูกผู้ชาย เอาเฮ้ย ถ้าเกิดฉันไม่ไปแล้วก็ ฉันจะต้องอับอายขายขี้หน้าแน่ อ้า กูปวดขี้โว้ย ขี้กูจะพุ่งแล้ว กูปวดขี้โว้ย
กูปวดขี้โว้ยกูปวดขี้โว้ย
ฮะฮะ โอ้โห นี่หมอนี่กำลังพูดถึงเรื่องเข้าห้องน้ำกันเหรอ โอ้ย ถ้าถ้าเกิดนายปวดขี้มากนั่นแล้วก็ทำไมไม่ไปเข้าห้องน้ำตรงนี้เนี่ย ตึกเก่าก็มี ทำไมต้องกลับไปที่ห้องของตัวเองด้วยเล่า แต่ว่าก็ฉันพยายามที่จะใช้งานมาแล้วอะแต่ว่าประตูห้องน้ำอะมันไม่เปิด
それは違うぞ。
เออ นี่ฉัน อื้อหือ อื้อหือ ข้าศึกมันจะโผล่มาแล้ว อื้อหือ เฮ้ย ไอ้ให้กูไปห้องน้ำเถอะ แม่งเอ้ย กูจะไปเช็คห้องน้ำแล้วกัน <laughs> โอเคครับ เอ้ย ไอ้ตายสิ นะ หมอนี่บอกว่าไม่อยากให้ลูกผู้ชายอับอายนะครับผม แต่หมอนี่ก็พูดมาชัดเจนซะขนาดนี้
それは違うぞ。
อ่ะ ช่างเถอะนะ ถ้าอย่างนั้นฉันไปพาคาซุอิชิมาเองก็ได้ นะ ทุกคนรออยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวฉันจะไปลากหมอนั่นมา อืม ให้ตายสิ ทำตัวเป็นปัญหาซะจริง แหม ผมเริ่มรู้สึกอิจฉาแล้วนะครับเนี่ย แหม การที่ถูกมิสมาฮิรุไปลากตัวมาเนี่ย เออ แหม น้ำมูกผมไหลเลยนะครับผม เป็นสีม่วงนะ ยาพิษหรือเปล่า <laughs> บางทีฉันควรอาจจะวิ่งหนีเหมือนกันนะเนี่ย อะ แต่ผมแค่ล้อเล่นนะ <laughs> ไอ้ปัญญาอ่อน
それは違うぞ。
อ้อ เอาเถอะ แหม เตลุเตลุเป็นคนเตรียมอาหารพวกนี้ใช่ไหมล่ะ <laughs> เออ แหม ขอโทษทีนะครับ มันไม่ใช่ฝีมือของผมหรอก จะว่ายังไงดีล่ะ อาหารที่ฉันทำเนี่ยนะ มันรสชาติไม่ห่วยแตกแบบนี้หรอก อืม ไหวงั้นเหรอ แต่ฉันว่ามันก็อร่อยดีนะอืมเอ๊ะ ก็ก็แค่ก็แค่อร่อยดีใช่ไหมล่ะ อืม แหมจะให้มาเทียบกับอาหารระดับ world class ฉันทำได้ยังไงอ่ะอืมแค่คำว่า yummy เนี่ยนะหรือว่าอร่อย อืม มันก็ไม่เพียงพอที่จะ อธิบายออกมาได้หรอกอาหารของผมมันเทพ ฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะจะให้เอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยนะไม่มีทางซะหรอกมันอยู่คนอยู่มันอยู่กันคนละระดับกันเลย ฮึการที่เอาอาหารของฉันมาเปรียบเทียบกับอาหารชั้นต่ำพันนี้เนี่ย มันหยามกันเกินไปแล้ว โอ้โห นี่ นายอย่าจริงจังมากนักได้ไหมเนี่ย มีอะไรก็แดกๆไปเถอะ เออผมก็แค่พูดนะครับ ถ้าเกิดสมมติพวกนายชิมอาหารของฉันแล้วก็ <laughs> พวกนายได้ขาอ่อนกันเป็นแถบแน่ อือหือนี่หมายความว่าไงกันเนี่ยฮะมันใส่ยาพิษลงในอาหารหรือเปล่า <laughs> อ๋อ แหมฉันก็อยากจะบอกว่า พวกแกน่ะจะหยุดเคี้ยวไม่ได้เลยต่างหากเล่า อืม และอย่างหนึ่งด้วยหลังจากที่กินอาหารฉันเข้าไปแพนตี้ของพวกเธอจะต้องหลุดออกมา แน่นอนเหมือนกับแพนตี้สีดำที่มิสเปโกะกำลังสวมอยู่ไงเล่า ฮะ เฮ้ยขี้โมย <laughs> นี่นายรู้ไหมกระทั่งขั้นนั้นเลยเชียวเนี่ย <laughs> นี่นายรู้ถึงขั้นนั้นเลยเหรอเนี่ย โอ้ my god เฮ้นี่หมอนี่เดาถูกงั้นเหรอ
Danganronpa.